สวัสดีผมเบนไกยสกายผู้ก่อตั้งและซีอของลีฟพูดในช่วง20ปีที่ผ่านมาเราได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์จํานวนมากและเป็นบริษัทที่ประสบความสําเร็จมากที่สุดในอุตสาหกรรมการตลาดแบบเครือข่ายเราได้ช่วยให้ผู้คนหลายแสนคนทั่วโลกมีรายได้จากการทํางานจากที่บ้านและได้จ่ายค่าคอมมิชชั่นเกือบพันล้านดอลลาร์ซึ่งปรากฏบนอินเทอร์เน็ตในนิตยสารและแม้แต่ในนิตยสารทางทีวี ผู้คนมักถามว่าบริษัทของเราประสบความสำเร็จได้อย่างไรในขณะที่อีกหลายพันบริษัทล้มเหลวคำตอบเพียงแค่เวลาประหนักถึงแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมการตลาดแบบเครือข่ายแนวโน้มในสังคมแนวโน้มของเศรษฐกิจที่มีอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นส่งผลให้ค่าสาธารณูปโภคเพิ่มขึ้นค่าเช่าสูงขึ้นค่าบริการแพงขึ้นผู้คนกำลังมองหาวิธีประหยัดเงิน แต่ยังคงรับประกันคุณภาพชีวิตนั่นคือเหตุผลที่อุตสาหกรรมการตลาดแบบเครือข่ายอยู่ที่ทางแยกความจริงก็คือสินค้ามีราคาสูงขึ้นดังนั้นบริษัทจึงมีการจ่ายคอมมิชชั่นและแผนการจ่ายผลตอบแทนที่มากขึ้นแต่ด้วยพฤติกรรมการซื้อที่มัจตหลีกเลี่ยงสินค้าราคาสูงเพื่อมองหาสินค้าราคาดีรุ่นเก่านั้น,น,นไม่มีแล้วที่เกี่ยวข้อง แล้ววันนี้อุตสาหกรรมจะไปทางไหนหากคุณดูบริษัทที่ใหญ่ที่สุดบางแห่งในอุตสาหกรรมการตลาดแบบเครือข่ายในขณะนี้ Herbalife ยูซานะ่านูสกินรายได้ของพวกเขาลดลง20%เมื่อเทียบเป็นรายปีในขณะที่รายได้ของบริษัทอื่นๆลดลงบริษัทต,ต่างๆเช่นวอร์มาร์ดคอสโก้กำลังมีอัตราการเติบโต9ถึง12%ในคำพูดของผู้จัดการฝ่ายการตลาดเครือข่ายของเราเนลเดอร์คาซานยุคของการขายสินค้าราคาแพงเพื่อให้บางคนที่มีฐานะร่ำรวยสามารถร่ำรวยได้นั้นจบลงแล้วเหตุใดเราจึงสร้างลีฟูด ด้วยความร่วมมือมกับลีฟกูดเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลส,สุขภาพชั้นนำอย่างไรอันและลิซ่ากูดกินเราได้สร้างสายผลิตภัณฑ์รวมถึงผลิตภรรัณฑ์เสร,รมิมอาหารที่มีคุณภาพสูงที่สุดในโลกที่ทุกคนต้องการบริษัทอ,อื่นขายแม้ว่าสินค้าของเขาจะคุณภาพต่ำกว่าก็ตามตัวอย่างซูเปอร์เรทออร์แกนิกของเราซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพหัวใจผลิตขึ้นด้วยคุณภาพที่สูงกว่าและมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าบีทรูตอินินซีที่ขายขายดีที่สุดณวันนี้แต่ราคาของ เราถูกกว่าครึ่งแล้วน้ำมัน CBD ละ่ะบริษัทอื่นๆขายน้ำมันหอมระเหยนี้500มิลลิกรัมในราคา80ดอลลาร์ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นน้ำมัน CBD ระดับพรีเมียมที่หาซื้อได้ทุกที่และด้วยขวดขนาด750มิลลิกรัมมันแรงกว่า50%แต่ราคาเพียง18ดอลลาร์ไม่เพียงแค่นั้นแต่ผลิตภัณฑ์คุณ,ณภาพสูงทั้งหมดของเรายังมาอีกด้วยด้วยการรับประกันคืนเงิน90วันหากคุณไม่ชอบผลิตภัณฑ์ใดๆที่คุณสั่งซื้อเพียงส่งขวดเปล่ากลับมาหาเราและเราจะคืนเงินให้คุณโดยไม่มีคำถามใดๆทั้งหมดนี้มีความหมายกับคุณอย่างไร นอกจากคุณจะได้สินค้าที่มีคุณภาพและสินค้าเหล่านี้ล้วนขายเองได้แล้วสิ่งนี้ยังเหมาะเป็นอย่างยิ่งกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการซื้อในตลาดเรายังมีเครื่องมือสนับสนุนทั้งหมดให้คุณเช่นระบบเว็บไซต์วิดีโอการฝึกอบรมและทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อช่วยให้คุณมีรายได้เสริมได้ง่ายและรวดเร็วกว่าบริษัทอื่นๆ ในอุตสาหกรรมความจริงแล้ววิดีโอที่คุณกำลังดูอยู่นี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบการตลาดทางตรงที่ทรงพลังที่สุดในอุตสาหกรรมด้วยให้คุณจองตำแหน่งชั่วคราวฟรีในบริษัทที่มีอยู่ของเราก่อนที่คุณจะต้องทำสิ่งใดเพื่อเริ่มต้นความหมายเมื่อคุณป้อนชื่อและอีเมลของคุณบนเว็บไซต์นี้เราจะจองพื้นที่ให้คุณทันทีและแสดงให้คุณเห็นทุกคนที่ทำสิ่งเดียวกันหลังจากคุณโดยใส่ไว้ด้านล่างคุณในพาวเวอร์ไลน์และทุกคืนวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นวันหยุดของเรา ราจะล็อกตำแหน่งของคุณไม่เช่นนั้นคุณจะพลาดผู้ที่ล็อกตำแหน่งไว้ทั้งหมดโดยการเป็นสมาชิกของรี o ูดเพียง9ดอลลาร์ต่อเดือนค่าธรรมเนียมการสมัครอั f ฟินเลียครั้งเดียว40ดอลลาร์และพวกเขาจะถูกย้ายไปที่ด้านบนสุดของสายไฟเหนือสิ่งอื่นใดที่รออยู่คนเหล่านี้จะถูกจัดให้อยู่ในระบบเมทริกบังคับโดยอัตโนมัต,ติ2คูณ14ชั้นและจะถูกวางไว้ต่อหน้าทุกคนที่ลงทะเบียนหลังจากนั้นในระบบเมทริกของ Power อร์ e เพื่อให้แต่ละคนอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกันที่ด้านบนสุดมีให้ด้านล่างสปอนเซอร์โดยตรงการเป็นสมาชิกของลีฟกูดช,ช่วยให้คุณประหยัด75%สำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีที่สุดในโลกเพื่อช่วยให้คุณและครอบครัวมีสุขภาพที่ดีและถ้าคุณบังเอิญมีคนอยู่ใต้คุณในเมทริกและคุณทำเงินได้มากกว่าไม่กี่ร้อยดอลลาร์ต่อเดือนหรือไม่กี่พันดอลลาร์ต่อเดือนจะดีกว่าไหมด้วยวิธีการทำงานและนโยบายการจ่ายเงินของเรา คุณยังสามารถสร้างรายได้สูงถึง2,000ดอลลาร์บวกต่อเดือนในเมทริกโดยไม่ต้องแนะนำใครเลย หากคุณแบ่งปันโอกาสนี้กับผู้อื่นโดยตรง,ตรงคุณจะได้รับเงินมากขึ้นและมีค่าคอมมิชชั่นโบนัสเพิ่มขึ้นอย่างมากโดยการแนะนำสมาชิกคุณสามารถเพิ่มศักยภาพในการสร้างรายได้ของคุณเป็นสองเท่าด้วยผู้คนนับล้านที่เข้าร่วมลีฟกู๊ดในอีก24เดือนข้างหน้าสถานที่แห่งเดียวที่พวกเขาสามารถไปในเมทริกได้คือภายใต้ผู้คนที่มีอยู่แล้วดังนั้นยิ่งคุณกำหนดตำแหน่งได้เร็วเท่าไหร่ตำแหน่งของคุณก็จะยิ่งสูงขึ้นในเมทริก กรอกแบบฟอร์มทางด้านขวาตามที่แสดงในหน้าจอแล้วคุณจะเห็นอย่างรวดเร็วทำไมผู้คนถึงเรียกลีฟกูดเป็นบริษัทที่น่าดึงดูดที่สุดในธุรกิจนี้แล้วพบกันที่จุดสูงสุดของความสำเร็จแผนการจ่ายผลตอบแทนของลีกูดอันดับแรกทุกคนมีไดอะแกรมทรี2ต้นคุณมีต้นไม้ตั้งฉากและต้นไม้เมทริก ในนั้นต้นไม้โดยตรงของคุณคือเพื่อนทั้งหมดที่คุณคัดเลือกมาเองดังนั้นคนที่คุณรับสมัครเองจึงไปที่ระดับแรกในแผนผังมุมชากในแผนภูมิโดยตรงไม่มีการจำกัดจำนวนเพื่อนที่คุณสามารถมีได้ในแต่ละระดับดังนั้นหากคุณลงทะเบียนทีละ20คนคุณก็จะมี20คนในระดับแรกของโครงสร้างการสมัครของคุณตอนนี้แผนผังรีจิสทรีของคุณใช้เพื่อกำหนด3ส,สิ่งอันดับแรกคืออันดับของคุณ เฉพาะผู้ที่อยู่ในแผนผังการสมัครรับข้อมูลของคุณเท่านั้นที่นับรวมในการจัดอันดับของคุณประการที่สองเป็นโบนัสเริ่มต้นอย่างรวดเร็วของคุณเมื่อคุณเลื่อนระดับขึ้นคุณจะได้รับโบนัสเริ่มต้นอย่างรวดเร็วสูงสุด10ระดับในโครงสร้างการลงทะเบียนของคุณและหนึ่งในสของโบนัสจับคู่ของคุณ แทนพังเมทริกของคุณซึ่งรวมถึงทุกคนในทรีรีจิสตีของคุณและคุณสามารถสร้างได้หรือรวมถึงบุคคลที่อาจอยู่ภายใต้อำนาจของคุณเนื่องจากการรั่วไหลในเมทริกในปัจจุบันผู้คนสามารถมีสล็อตชั้นที่1ได้เพียงสองช่องเท่านั้นดังนั้นเมื่อทั้งสองช่องนั้นถูกเติมเต็มโดยคนที่คุณสมัครเป็นการส่วนตัวหรือโดยการล้นออกจากคนที่อยู่เหนือคุณในการต่อสู้กับต้นไม้ผี ตอนนี้สิ่งที่เราทํำคือการกระจายการแจกจ่ายเพื่อช่วยเพิ่มจำนวนคนที่จะชนะซึ่งแตกต่างจากแผนการจ่ายแบบเมทริกแบบดั้งเดิมที่เติมจากซ้ายไปขวาเมทริกลีกูจะเติมตำแหน่งทั้งหมดทางด้านซ้ายของระดับก่อนแล้วจึงเติมตำแหน่งที่เหลือทั้งหมดสําหรับตัวอย่างระดับที่สองของคุณและคุณลงทะเบียนเพิ่มอีกสี่คนแทนที่จะให้พวกเขาไปหนึ่ง สองสามสี่และช่วยสองคนนี้เราใส่พวกเขาหนึ่งสองสามสี่อย่างนั้นให้ทั้งสี่คนอยู่ที่ระดับนี้มีผลกระทบล้นก่อนคนต่อไปเริ่มเติมสิทธิ์แล้วคุณจะได้รับค่าสมาชิกรายเดือน2.5%แก่ทุกคนในเมทริกทั้งหมดของคุณไม่ว่าใครจะลงทะเบียนในระดับ12-15ขึ้นอยู่กับอันดับของคุณ ตอนนี้นอกเหนือจากการรับเงินบนเมทริกของคุณแล้วส่วนที่ใหญ่ที่สุดของแผนการชำระเงินคือโบนัสการจับคู่ซึ่งช่วยให้คุณจับคู่การทดสอบเมทริกทั้งหมดของคนที่เป็นไปได้ทั้งหมดในโลกชุดต้นไม้ออกโก g o ล a ของคุณสำหรับกลุ่มแรกคุณจะได้รับโบนัสรายได้เมทริก50%ของสมาชิกสดทั้งหมดไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ใดในเมทริกของคุณ ดังนั้นหากคุณลงชื่อสมัครใช้บุคคลน,นี้ตัวอย่างเช่นคุณไม่เพียงแค่ได้รับเงินในแผนทางเมทริกของคุณและทุกคนที่อยู่ต่ำกว่าพวกเขาแต่คุณยังได้รับเงินพิเศษจากรายได้เมทริกของพวกเขาเมื่อคุณจับคู่กับการทดสอบเมทริกของพวกเขาหากพวกเขาทำเงินได้1,000ดอลลาร์ต่อเดือนในเมทริกคุณจะได้รับ5 0เอร์ของจำนวนนั้นและคุณก็จะได้500ดอลลาร์ ไม่ใช่แค่กับคนคนนั้นแต่นอกเหนือจากค่าคอมมิชชั่นเมทริกอื่นๆทั้งหมดของคุณถ้าคุณจ้างคน10คนและแต่ละคนมีรายได้400ดอลลาร์ต่อเดือนในเมทริกคุณจะได้รับ200ดอลลาร์สำหรับแต่ละคนและนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เมื่อคุณมีระดับซิลเวอร์หรือสูงกว่านั้นคุณจะมีสิทธิ์แข่งขันกับผู้คนจำนวนมากขึ้นในปาร์ตี้ของคุณโบนัสการจับคู่จะคำนวณตามตำแหน่งของทุกคนในสายตรงของคุณแต่พวกเขาจะได้รับเงินเมื่อมีคนเข้ามาในเมทริกของคุณและฉันรู้ว่านั่นฟังดูสับสนฉันสัญ,ญญาว่ามันจะสมเหตุสมผลหลังจากผ่านไปหนึ่งนาที นี่คือวิธีการทำงานในโครงสร้างการสมัครของคุณทุกคนที่คุณสมัครเป็นสมาชิกจะเริ่มต้นโครงสร้างการสมัครใหม่ดังนั้นหากคุณสมัครสิบคนเป็นต้นสิบคนในสายเลือดตรงของรุ่นค่าหัวที่ตรงกรันซึ่งคำนวณจากแต่ละขาของต้นไม้นี่คือวิธีการทำงานสมมุติว่าคุณได้รับคะแนนแพลทินัมซึ่งหมายความว่าคุณมีสิทธิ์รับเงินสำหรับตัวแทนจำหน่ายระดับเงินสองรุ่นตัวแทนจำหน่ายระดับโกลสามรุ่นและรุ่นตัวแทนจำหน่ายระดับทองสีรุ่นระดับแพลทินัม ดังนั้นโดยใช้ตัวอย่างของเราที่คุณมีสิบพินบนแผนผังเส้นสมมุติว่าในเลขแรกนี้คนแรกที่คุณลงทะเบียนบุคคลน,นั้นลงทะเบียนสองคนคนหนึ่งออกมาสองคนและลงทะเบียนอีกสองถึงสามคนและจากนั้นคนเหล่านี้บางคนทําซ้ําแล้วระเบิดที่นี่ในระดับที่สี่ของคุณมีคนมาถึงระดับทองของทุกคนระดับทองและต่ำกว่าและนอกเหนือไปจากสมาชิกระดับทองนี้ล้วนเป็นรุ่นแรกของคุณดังนั้นคุณจะมีเงื่อนไขเพียงพอสำหรับการแข่งขันร,ระดับเงิน First g e n e r a t i o n 1 0 First Generation Go 5%และ First g e n e r a t i o n แ l ลต i ิน m 5%รวมเป็น20%ต่อบคุคคลภายนอกและลงไปที่สาขาระดับทองอันดับแรกในตอนนี้เนื่องจากสาขาระดับทองยังมีสิทธิ์เข้าร่วมรุ่นเงินทั้งหมดและจับคู่ระดับเสียงทั้งหมดด้านล่างลิงสีทองนี้คือรุ่นเงินและเป็นทองตัวแรกของพวกเขา สิ่งนี้ทำให้ปริมาณทองคำและเงินเป็นรุ่นที่สองของคุณแต่ยังเป็นปริมาณแพลตินัมรุ่นแรกของคุณเนื่องจากไม่มีแพลตินัมระหว่างคุณกับปริมาณทั้งหมดดังนั้นดูว่านี่แปลว่าผู้คุณได้รับเงินโบนัสการจับคู่นี้จริงหรือไม่แต่ละคนเหล่านี้ไม่เพียงแต่อยู่ในแผนพังสมาชิกของคุณเท่านั้นแต่พวกเขายังอยู่ในเมทริกของคุณด้วยพร้อมกับคนอื่นๆในแผนพังการสมัครรับข้อมูลของคุณรวมทั้งการรั่วไหลใดๆที่คุณสามารถรับได้ กลับไปที่บรรทัดที่ชวนสับสนข้างตน้นโบนัสการจับคู่นี้ซึ่งคำนวณโดยตำแหน่งที่ผู้คนอยู่ในแผนผังการลงทะเบียนของคุณแต่พวกเขาจะจ่ายตามตำแหน่งที่ผู้คนอยู่ในเมทริกของคุณซึ่งบอกคุณว่าสมเหตุสมผลดังนั้นคุณจะได้รับ20%เอร์ซ์จากอะไรก็ตามซึ่งคนเหล่านี้ได้รับในเมทริกของพวกเขาทุกเดือนไม่ว่าพวกมันจะอยู่ที่ใดในเมทริกของคุณ ไม่มีการจำกัดจำนวนคนที่คุณสามารถจับคู่กับจำนวนเงินที่คุณจะได้รับจากโบนัสการจับคู่หรือจำนวนครั้งที่คุณจะได้รับเงินในปริมาณที่เท่ากาันเดี๋ยวก่อนใช่ลองดูสิดูส,ดสิคนนี้อยู่ชั้นที่14ในเมทริกของคุณจ่ายให้เขาแล้วในเมทริกของคุณแถมคุณจะจับคู่เมทริกของคนนี้มีคนนี้อยู่ด้วยเมทริกของบุคคลน,นี้นนมีด้วยคนนี้ในนั้น เมทริกของคนนี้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 คุณจะได้รับเงิน11เท่าสําหรับบุคคลน,นี้ใช่แล้วโบนัสการจับคู่นั้นมหาศาลและราวกับว่านั่นยังไม่เพียงพอนอกจากนี้เรายังใส่อีก 2. 5เนของยอดขายบริษัททั้งหมดไว้ในกลุ่มโบนัสสำหรับผู้นำระดับไดมอนด์และไดมอนด์คราว ซึ่งรวมถึงรายได้จากการชำระค่าสมาชิกค่าธรรมเนียมการสมัครสมาชิกอ f f เ l ียต e ทั้งรายเดือนและรายปีและการซื้อผลิตภัณฑ์ทั้งหมดดังนั้นหากบริษัทมีรายได้ใหม่ทั้งหมด10ล้านรายต่อเดือนนั่นหมายความว่า200,000ดอลลาร์จะเข้าสู่กลุ่มไดมอน n d และ50,000ดอลลาร์จะเข้าสู่กลุ่มคลาวด d ไดมอน d ตัวอย่างเช่นหากมีเพชร50เม็ดในบริษัทเพชรแต่ละเม็ดจะได้รับโบนัสเครื่องหมายดอลลาร์4,000ต่อเดือน นอกเหนือจากส่วนอื่นๆทั้งหมดของแผนโบนสัสใช่มันใหญ่มากตอนนี้คุณ,คณรู้วิธีรับเงินแล้วกลยุทธ์ในการสร้างสมาชิกอย่างง่ายคืออะไรนั่นคือยิ่งคุณสมัครใช้งานมากเท่าไหร่คุณก็จะได้รับโบนัสจับคู่มากขึ้นเท่านั้นและคุณจะได้รับเงินมากขึ้นคุณไม่มีทางรู้ว่าใครคือเพชรเม็ดงามรายต่อไปในองค์กรของคุณหรือพวกเขาจะมาจากไหนเพียงแค่แบ่งปันมันต่อไปแล้วพบกันที่จุดสูงสุดของความสําเร็จ